เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับก็มาอยู่กับ A Plague Tale Innocence Part ที่ 16 กันแล้วนะครับผมตอนนี้ไม่ใช่ดิ 12 part ที่ 12 16นะมันนั้นฟีฟ่า กำลังเดือดๆเลยนะครับจาก part ที่แล้วนะ สงครามหนูได้บรรทุกว่ะ บรรทุกขึ้นแล้วไปเลย และเสียใจมากลอดิกไม่น่าตายเลยแม่งโคตรเซ็ง เซ็งเกิน
Stay here. You can come here.
I'm coming.
อะไรนะเราต้องไปไง
What the? Oh, he's getting them to regroup. They're not stopping. The light isn't stopping them.
I can do it.
Really? Go on, Hugo. It's our only chance.
โอ้ เฮ้ยเราทำมันดับไฟได้ว่ะ สุดยอด
The fire's holding them back.
เอาว่า
Unbelievable.
เราทำเป็นดับไฟได้ด้วย สุดเกิน
They can't come because of the fire.
Witness the end of what remains of your lineage.
อ่ะ รวม
Leave them alone. They're children.
Wrong! They are merely relics of the old world.
เออ คือ ทำ
Stop it!
ต้านกันเหรอ นู่น มา โอ้อ้าว
Amicia!
มันหนูขาว เราเป็นหนูดำทำมากอาธรรมเหรอ เดี๋ยวเราต้องไปดับไฟก่อน
Rise up and smother them!
มีอัน เดียวเองนะ
What the? Oh, he's getting them to regroup. They're not stopping. The light isn't stopping them.
วุ้ม
I can do it.
โอ้ยไม่ได้
Really? Go on, Hugo.
นะ
It's our only chance.
ไป ไอ้หนูขาวมา กันไว้เลยกันไว้เลย
The fire's holding them back.
ตูม
Unbelievable. Yes! Well done, Hugo. We'll show him.
What?
มาเจอ
Witness the end of what remains of your lineage.
ไหนสร้างหนูมาเหรอเฮ้ยมันสร้างกองหนูมาสองกอง
Leave them alone. They're children.
Wrong!
ไป
They are merely relics of the old world.
โอเค นู่นอีกนู่นอีก
Stop it!
ไป
They're blocked by the flames.
เก็บของได้ปะ หินเต็ม ไปไหนอีกอะ นู่น มา เจอพลัง เจอพลัง นี่ เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้โหเพิ่งเห็น มันยังไม่หยุดนะ มันยังไม่หยุด นู่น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  มาต้านไว้ หนูเรามีน้อยกว่าเด้ ไงดีวะ คราฟเลย โอเคเฮ้ยมาไม่ กดผิด ดับไฟได้ปะ ไป ดับละ
You have come to challenge me?
มา
Me! Vitalis Tenebos,
อะไร
carrier of the Prima Macula,
ไม่ต้องพูด เราอะ
crowned by blood!
My brother's blood! You're nothing but a usurper!
ไม่ต้องพูด
She's right, Vitalis! Look at yourself, Vitalis!
อุ้ม
You have abandoned your followers!
มาเด้
Slaughtered innocent people!
The old world must die for the new one to be born.
โลก
That is why the rats devour.
แกนี้มันต้องพังพินาศ
You know nothing, but the macula knows everything about you.
คุณไม่ได้เรื่องอะไรเลย
Playing with you.
Listen to him! The macula is in your blood.
ฟังเขาเถอะ มันคือล่ามันอยู่ในสาย
It can reach your heart.
เลือด
The world you are about to create is a world of chaos! Give us back our mother!
We're coming, Mummy.
เรากำลังไปแล้วแม่ มา หนูขาวเหรอ อยู่ไหน สร้างมาอีกโอเค โดนยังอ่ะ บึ้ม ไปบึ้มเร็ว เก็บของก่อน ดับไฟ มาแล้วครับ เฮ้ย โอ้โหยังมาอีกเหรอ เอาดิต้านเลย ต้านอีก นี่กองนี้ มีของอะไรเก็บอีกวะ ไม่มีนะฝั่งนี้ เราต้องคราฟอีก ยิง ปิ้ว หนูมาแล้ว น่ารักเชียว ไม่ อยู่ดิ
We're winning, Amicia!
Yes,
เราไม่อยู่ ดิ
keep it up!
You've lost! Lost!
Surrender, Vitalis! Stop this!
No!
เฮ้ย
No!
เดี๋ยวไม่ก่อนไม่โอเค เจอกัน เจออีกไอ้น้อง ไฟมันจะ หมดแล้วนะ หมดแล้ว มาเด
Mummy!
แม่
Hugo!
ฮิวโก้อมิเซีย
He must not abuse his power! We're going to get you out of there!
เขาเอาพลังนั้นไม่อยู่หรอก หนูจะเอาแม่ลงมาก่อน โดยการเคลี้ยงสลิง เอ้ยอ้าว วัด
We'll take care of it!
เอ้ยสวยว่าเมลี่
Hugo,
ฮิว โก้
you feel it too, don't you?
ไม่ได้รู้สึกเหรอ
But it scares you. The true power,
แต่มันจะทำให้เธอกลัวนะพลังที่
the gift of self!
แท้จริง มันคือสิ่งที่พระเจ้าประทานมา อามิเซีย
I am unity.
ข้า
I am the blood of blood
ยิ่งใหญ่ อู
that connects all people.
้ เดี๋ยว ก่อนอ้าว
Get back! Stay with Hugo!
Die!
โว้ว
Become one again!
โว้ว คือทำอะไรอ่ะต้องทำอะไรอ่ะอ๋อหลบได้
Die!
ไม่
Become one again!
เนอ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
And my servants shall rise toward the firmament.
ต้องหลบอุ้ยเอาหนูมาชิบหาย อ๋อมันเอาหนูขาวมาตีหนูดำเรา
Will descend on the altar.
เออ
Return, my followers.
ใช้ฮิวโก้ไม่ได้
Now, Hugo!
Return to your master.
ไปฮิวโก้จัดการเลย โว้ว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 เดี๋ยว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 ใช้ได้ไหม อุ้ยไม่ ได้
My rat!
He has no more rats to protect
Come back!
โอ
him!
Regroup!
เค มันไม่มีหนูต่อไปแล้ว ยังไงดีแล้วเราต้องทำอะไร นี่เหรอเฮ้ย อ๋อเราต้องเคลี้ยงหินมาโถ
Rise up
อะไร
and strike with rage.
หลบเออ เฮ้ยมัน ฝางอะมันฝางทาง
And my servants shall rise toward the firmament.
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน เออ
My angels,
ฮิโก้เลยป่ะ
I know you are hungry.
Hugo, now's the time!
มา
Soon you shall eat. That's it!
อุ้ย แต่ก็วิ่งไปทางนี้ทำไม ไม่ยากไม่ยาก
Hordes of angels will descend on the altar
โอ้
and strike with rage. Patience.
ไปเลย
Send in the rats!
Oh, no!
ตูม
Running away!
เอากูมาวิ่งดงหนูขาวอีกแล้ว เอาเลยฮิวโก้
Return to your
จัดเลย อึบ ตูมโอเค
Don't need me! I need you!
โดน
No! No, it's impossible!
โอ้ย
You'll pay for this! Come to me!
เอา
Come feed! The feast blood, in certitude and peace!
หลบ
Renewal!
โว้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 ทำอะไรอะ
Take back!
โว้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  โว้
No longer yours!
เดี๋ยว โอ้
Come to me. We shall be as one. Soon they will join us.
ไป
Now's the time!
Come on, just fit. Oh no! You have to put out the light!
โอ
This is not over!
้ ใครมันโยนมาวะ
Oh, but angels will descend.
หลบ
Take back!
เอ้ย
Now is not return, my followers.
ไปฮิวโก้
Return to your master.
ระดับไฟแล้วเราก็ จัดการมันเลย
No! My angels! Come back!
ปุ้งนี่เป็นไง
How
ยิงตาแตก
dare you! This is your last affront! I sacrificed my flesh
ครับก่อนหนึ่ง
to become the crucible where everything unites.
อันนี้อะไรอีกเนี่ย
You
โอเค
cannot kill
อุ้ยหลบ
that which has been sublimated.
มาอีกแล้ว
No matter where you go,
ตรงนี้ไม่ เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ไม่เอา
they will find I am the weapon of the body, the sword of light.
โอ้ ดับไฟก่อน ดับไฟ ตรงนี้โอเค
Rise,
ลบ
break through the earth as you are reborn, and my servants shall rise towards the firmament.
ไปคิวโอ้ยังอีกเหรอ เฮ้ยลบ ให้มันเถื่อนอย่างนี้
This is not your realm,
นี่ เด้ โยนไฟ
my angels.
ดับ
I know you are hungry.
แล้วก็ไปเลย
Soon you shall eat.
เตรียมเล็งละ
My angels, don't let them
โดน
How dare you!
โดนเด็กเอาหนังกระติกปาหัว
This is your last affront! I sacrificed my flesh
เข้าตรงนี้ปะ
to become the crucible where everything
ตรงนี้ปะ
unites. You cannot kill
ลบ
that which has been sublimated.
โอเค แล้วก็ ตรงนี้ใช่ไหม
Rise, break through the earth as you are reborn.
<laughs> มาฟาดมาอีกทีหนึ่ง
All of angels will descend
โอเค
on the altar.
แล้วก็ดับไฟ ใกล้ไหมใกล้
Take back!
เออ
No longer yours!
อีกทีป่ะอีกทีป่ะ
My servant shall rise towards the firmament.
เอ อ ดับไฟต่อ
Return, my followers.
ไปฮิวโก้
Return to your master.
อุ้ย
That's it!
เอาอีกแล้วเหรอ
Come back!
กูเวท ขึ้นมา
You cannot kill
โลบ
that which has been sublimated!
ทางนี้
Take back!
ไปก่อนเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
No longer yours! Hordes of angels will descend
อู้
on the old.
โอเค มานี่มานี่
No matter where you go,
ดับไฟดับไฟ
they will find. My servants shall rise towards the firmament.
ไม่เหรอ
Come,
ดับไฟ
we shall be as one.
ดับไฟ ไป
Soon they will join us.
พี่หลบไปแล้ว พี่หนูหลบไปแล้ว บอโอเค
Don't let them divide us!
หัวแตก ยังไงเดีย เหรอ บอสตายแค่นี้เพราะหัวแตกเนี่ย หัวแตกจริง งงมาก พลังขนาดนี้ เจอเด็กหนังกระติกใส่หัวแตกเลย
Hugo!
ฮิวโก้
Calm down.
ใจเย็นใจเย็น มันจบแล้ว
It's over.
มันยังไม่จบ เครื่องสุดท้ายเปล่า พลังเครื่องสุดท้ายเวฟ2จะมีไหมโอเค เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวบอกนะ ฮิวโก้ ฮิวโก้เป็นไรอ่ะ ซัมนี่แค่นี้อย่างนั้นเหรอ อุ้ยจบเลย เฮ้ จบไวทำไม part สุดท้ายมันแบบ ข้ามเครดิตไปก่อน เอ้ย for each other 3 วัน ต่อมา
All right, let's go.
โอเค ไปเถอะ
Have we got everything?
Yes,
นี่เรา จัดการทุกอย่างได้แล้วเหรอ
that's all Lucas asked for.
Is Mummy going to get better with this?
เนี่ย เอาของที่ ลูคัสขอมาแล้ว
She will be all right, Hugo. Mummy is tough, isn't she?
แล้วแม่ล่ะแม่ไม่เป็นไรฮิวโก้
Just like you.
That's right. I can't wait for us to find a new castle.
แม่ก็เหมือนน้องแหละ ใช่
Well, <laughs> you've got the taste of a king now.
ผมทนไม่ไหวแล้วจะไปที่ปราสาทใหม่
We'll see what we can do. We have to leave the region first.
เดี๋ยวเราดูกันว่าเราทำอะไรได้บ้าง
So, were you able to go home?
Yes. The nest is still
แล้วกลับบ้านได้แล้วตอนนี้
It's empty.
ใช่รังพวกนั้นมันโล่งไปหมดแล้ว
The rats are gone for good.
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าหนูมันจะหายไปหมดแล้ว
Try your hand at shooting.
Not me. My sister's really good.
อ๋อเหรอ ให้เราเหรอ
All right. Let's have a go.
ไป
Good, good. The rule is simple. You have 6 stones, 6 possible shots. Try and shoot as many targets as possible.
หินหกลูก
Are you ready?
ยิงอะไรอ่ะ
Ready.
Go on, Amicia.
มา อ๋อหนึ่ง บอ บอ ธรรมดาหรือเปล่า บอ บอ อีกสองลูก บออีกอันนึงอ่ะอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นู่นโอเค บอ
Hey, you know how to do it. You won an apple.
นี่ทำได้ไงเนี่ย
And all due respect.
<laughs> Yes, Amicia, well done.
ชนะได้แอปเปิลไปเลย
Apples for you, Hugo. You're my biggest supporter.
แอปเปิลสำหรับเธอฮิวโก้
Oh, thanks. I was hungry.
ขอบคุณครับ ผมกำลังหิวพอดี
Hey,
ก็เป็นอย่างนี้ทุกทีนะ
today we're celebrating the third day
วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองในวันที่ไม่มีหนูแล้วนี่ใช่ปะ
Go take a look.
เธอจะลงมาที่ถนนไหมแล้วมาดู งานแฟร์เหรอ ผมไม่เคยไปงานแฟร์มาก่อนเลย ฮิวโก้ลูคัสรอเราอยู่นะเราต้องรีบกลับไป
Hugo. <laughs> All right.
อ้าว
But we can't stay long.
ก็ได้ก็ได้แต่อย่าอยู่นานนะล่ะลูคัสรอ
Hey, look.
เฮ้ยดูสิ
That's the young boy.
ไอ้หนูนั่นนี่ โอ้ไม่นะ
No, boy, you just can't come in.
ไม่ไอ้หนูเข้ามาในนี้ไม่ได้
That's why.
ทำไมอ่ะ ก็เข้าไม่ได้ไง
Hey, is there a problem?
มีปัญหาอะไรเหรอครับ
Problem is, a kid and his sister are wanted around here by important people. And we just don't want any trouble here, you understand?
I can see very well. Hugo, we have to go.
ก็คือเข้าไม่ได้
But the fair.
งง
Come on.
แต่ว่างาน เฮ้ยทำไมอ่ะ เราเป็นคนฟื้นฟูหมู่บ้าน ไล่หนูไปนะ
Hey, Hugo.
ฮิวโก้
The first one to arrive at the cart
อะไรเหรอ ข้อแรกเลยถ้าเกิดเรา
apples.
20 apples?
But you'll never beat me.
มี อะไรวะแอปเปิล 20ลูก
Right, Slug?
What?
ถ้าเกิดชนะพี่ได้ นะ
Oh, yeah? Then on three.
ลองดูเลย ไป 3 2
One, Two.
3.
ไปเอา
Hey!
เฮ้ยขี้โกงขี้โกงขี้โกงนี้ไม่ชนะนะ
I'm right behind you.
ขี้โกงนี้ไม่ชนะนะฮิวโก้ เฮ้ยทำไมฮิวโก้มันวิ่งวิ่งเร็ว
<laughs> All right, all right.
ก็ได้ก็ได้
You won.
เธอชนะ
Yes! 20 apples!
ได้เลยแอปเปิล20 ลูก
We made it, Lucas.
เราทำได้แล้วลูคัส
Do you have everything? The St. John's
ได้มาทุกอย่างแล้วใช่ไหม
Hawthorn, all of it.
ได้หมดแหละ ไปเถอะ
Good.
ดี อ๋อ เราอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่ได้อะ
Amicia,
อมิเซีย
why are they looking at me like that?
ว่า ทำไมพวกเขามองเราอย่างนั้นน่ะ
Looked at me the same way. Then
เมลี่ก็มองเหมือนกันนะ
Because she doesn't
แต่ว่าเธอไปแล้ว หรือว่าเธอไม่ชอบผมอีกต่อไปแล้วฮิวโก้นางมีสิ่งที่ต้องทำอ่ะ
That's not true. But it
ไม่จริง แต่มันก็ไม่สำคัญใช่ไหมอาคิมิสฝึกหัด
Is she going to sleep much longer?
นี่แม่หลับมานานยังเนี่ย
Get her strength back. With the herbs you bought,
เดี๋ยวก็กลับมาแข็งแรงขึ้นนะ
All right.
เดี๋ยวพอได้กินสมุนไพรแล้ว โอเค
Hey, Hugo.
เฮ้ยฮิวโก้ อะไร
Do you think I'm pretty?
คิดว่าพี่ดูดีไหม
Really ugly.
ไอ้พี่โคตรขี้เหร่เลยขี้เหร่จัดๆขี้เหร่เหรอพี่เนี่ยนะ
Me?
Fat fly.
เหมือนแมลงวันอ้วนตัวใหญ่เลย
Oh, such a
แมลงวันเหรอ นี่พี่เป็นพี่เธอนะ โอเค จบไปแล้ว A Plague Tale Innocence แบบ part นี้ part สั้น สั้นจู๋ สั้นเกิน part ตีบอส และแน่นอนครับว่า เราจะเจอกันในภาค 2 แน่นอนกับ A Plague Tale Requiem มันจะเป็นไงวะเนี่ยเนื้อเรื่อง มันดูจบ happy อยู่นะอันเนี้ย มีอะไรต้องไปทำอีกวะ มี end credit ที่ดูปะอยากรู้ยังเลย spoil หน่อย อ๋อ นั่งเรือไปดิ ไปที่อื่น โอเค จบจริง Knight อัศวินเลยว่ะเกิน โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับ กับ A Plague Tale Innocence ครับเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นนะครับเร้าใจ ตัวละครมากมาย และน้องฮิวโก้ต้นเกมผู้พายเราหงุดหงิด <laughs> ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใดแปลตรงไหนผิดแปลไม่ทันไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกด like กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ